ปาด แบบงามเลยตัวนี้บาทนี่ แม่สาว โอ้ยกดีขนาดเลย แม่นี่บาทครับ สองหมื่นพัน โตละ เบื้องหน้าตาครับสองหมื่นพัน โครงสร้างดีครับสูงดีแห้ง ส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับสี่สิบสี่สิบห้าคนละ แต่ว่าสี่สิบแน่นอนครับตัวนี้ สองหมื่นพันหนึ่ง เปิดไว้แม่สาว เครื่องดำ เครื่องดำดีพวกหางยาวแม่ก็คือกันป่ะครับ ราคาเดียวกันเลย
ยืนยืนไว้งัวประกวด
โอ้นี่ครับ โยกดีแห้ง เบื้องพ่วงหาง พ่วงหางลากเพื่อนเลย พ่วงหางเมืองไทยตัวละสองหมื่นพัน เบิ่งครับโดยรวม เพิ่นคัดมาแล้วเด้อครับเจ้านี่เพิ่นคัดพิเศษมาให้ งัวงามงัวเลี้ยงบ่มีตำหนิอีหยังครับงัวสาวสวยๆนิสัยดีพร้อม เนี่ยเบิ่งหน้าตา หน้าตา ยกคูจักบาทครับ
ฮะ
<laughs> เอายกคู
ยกกูนี่ก็สิลดที่ให้จักหน่อยอยู่หรอก
รุดซีให้อยู่จักหน่อยอยู่
ลดก็แปดพัน
เนื้อหนังแข้งขาเกือบเรียบดีเครื่องดำพ่วงหางยาวหนึ่งสี่ศูนย์บวกครับความสูง โดยรวมรุดซีให้จักเศร้าบาทอยู่แต่น้อย <laughs> เบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่ห้าศูนย์หกครับ
สี่ห้าศูนย์หกครับผม โอ้เขาท่าแห้ง หมื่นเศร้าหาร้อยไปแล้ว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  โอ้เกือบไป มันคือแข้งครับพอบ้านเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านมาแล้วครับสำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับห้วยฝ้ายพัฒนาครับ อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันเสาร์ที่หนึ่งครับพฤศจิกายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนัดนี้ บรรยากาศคึกคักหนาแน่นคือเก่าครับ คนหางัวไปเลี้ยงหลายคือเก่าครับหางัวหาควายไปเลี้ยงครับ งัวเลี้ยงงัวงามงัวสาวงัวทองงัวไทยๆงัวอนาคตพอพันธุ์งัวเนื้อนี่ครับ คอยเลือกคอยพิจารณาเรื่องพี่น้องนี่ครับสำรวจอัปเดตราคาวัวไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ โอ้เรียมตัวดีกันครับ แม่สาวสวยครับยกดีแต่ละใช่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่ โดมงามเยอะบาทพ่อ
หมื่นสี่พันอยาก
หมื่นสี่พันเท่านั้นบ่อยู่นี่
ห้องหมื่นเอ็ด
ตัวนี้หมื่นเอ็ดตัวนี้หมื่นสี่ ได้ของงามไปเลี้ยง หมื่นสี่ต่อรองได้อีกนะครับนี่ รุ่นนี้ก็เป็นตะเลี่ยงคือกันอยู่แม่แม่สาวสวย หมื่นสี่ตัวนี้หมื่นพัน ตัวหัวโลนหรือแม่นบ่ครับ
แบบนี้
บอตัวบุญแม่นอยู่บอกว่าแม่น
บ่แม่นของเพิ่น
นี่ครับของบ่อเรามีสองตัวหนึ่งสอง
ตัวนี้หล่นธรรมชาติบ่ได้เฮ็ด
โลนธรรมชาติแน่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 ห่วยห่วยอีกบ่โดนตัวนี้ อีกบ่โดนก็สมได้ครับผม <coughs> เรื่องอีกจักสี่ห้าเดือนหกเดือน นี่ครับแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งนี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาดี แม่สาวประกันตำนี้ให้เลย นี่ครับถ่าย เบื้องถ่ายครับ เนี่ยเบื้องด้านนี้ก่อนครับ หน้าตาแม่สาว แม่สาวน้อย <coughs> หมื่นเอ็ด หมื่นสี่นี่ครับมีสองโต เครื่องดำดีพ่วงหางยาวนี่ครับโดยรวม เหมาะอยู่ใครมักก็จังโทรมาเด้อพี่น้อง
ไล่ละหมื่นเว้ย
ตัวพ่นสีแม่นอยู่บ่
โอ้บ่แม่นแม่นแต่นี้
เริ่มจากรูปรอต้นอยู่ต้นเสาอันนี้ครับต้นไม้นี่ละ หมื่น
หมื่นนี่ก็หมื่นคือกัน
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เออนี่ก็หมื่นคือกัน
หมื่นหนึ่ง
แม่น
ห่วยลดราคาพิเศษตัวนี้ นี่นี่พ่อ
หมื่นเจ็ดตัวนี้ตัว
หมื่นเจ็ดพันแม่สาวสวย
แม่สาวสวยลูก้
โอ ลูกสาวไปพ่อ
ลูกสามลูกสามหนึ่งนี่ไปตัว
ลูกสามสิบเอ็ดหนังหนาซาใหญ่หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันเปิดไว้
เปิดไว้นี่ครับสูงกับร้อย
เออร้อยยี่สิบตัวอยู่
ร้อยเศร้านี่ละเบิ้งถ่ายเบิ้งเงาหาง โอ้ ม่วนลูกกระจอกตัวละหมื่นละหมื่นละหมื่นแม่สาวหมื่นเจ็ดรูปร่อนี่ดิหน้าหนานี่ดิ
แม่ รูปรอนี่หมื่นสองพันห้า
หน้าหนาแบบนี้ครับเบิ้งข้อ
เออ เออสองพันห้า
ปาดกระต่างข้อหมื่นสองพันห้าร้อย
เปิดไว้ซื้อดอกอันต่อได้รุดได้พร้อม
ครับผมหมื่นสองพันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมอนเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว หมื่นสองต้นนี้เดี๋ยวพ่อต้นจะคืนเขานี่เดี๋ยว
ตัวนี้หมื่นเก้านี่พอพัน
หมื่นเก้าพันพอพัน
ผมเก่งกว่าเจ้าของเพิ่นนี่
สมเก่งกว่าเจ้าของคือเก่า
เนี่ย
<laughs> พอใหญ่เราหัวเลยตั้งนั้น โอ้ยิ้มไปเปื่อยเลย สมเก่งกว่าเจ้าของมาแม่บักลามาพี่อย่าอายคนมาพี่ <laughs> ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่อย่าถอยหลังมาพี่ย้ำมันมาตั้งหน้าพี่
ลูกท้องแดงเว้ย
ลูกท้องแดง
แม่
อืมตัวนี้เลยพ่อน้อยๆนี่ดิ
ลูกของเขาเจ้าตัว
ของเขาเนาะเอาเบิ้งตัวนี้ก่อนสัน ตัวนี้ของพ่อเราหมื่นเก้าพันลูกไส้ท้องแดง สูงประมาณร้อย สามสิบอยู่ เบิ้งถ่ายครับไข่ดีนี่ครับถ่ายงาม โดยรวมโดยรวม หมื่นเก้าพันยุกดีตัวละ องศาลึง นี่ครับเบิ้งเล็บจิกดีตัวละ เล็บจิกดีเป็นแต่โดดไว้
เยี่ยมมันมาใหญ่เว้ย
ไปเพี้ยนเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่
โอ้เป็นได้สมดีไว้หมอนี่เขาท่า เป็นได้โดดดีขนาดเลยเบื้องขากับจิกดีขนาดเลยตัวนี้ผ่านออยครับใครอยากได้ตัวนี้ครับเอาไป พัฒนาอยู่ขอกเจ้าของไปเป็นพอพันธุ์
ถูกต้องแม่
โอ้แม่นเบิดเลยลาดฟาดเบิดบ่ละพ่อนี่
เออเท่านี้ละ
มีแค่นี้มือนี่
ห้าวเมื่อห้าวเดียวนี่ละ
เบาๆนี่ละรุ่นอัน <laughs> ยังก็เอิด <laughs> รุ่นพอพันธุ์นี่ละห่วยคืออันฮาวแท้ตัวนี้ โอ้เอาเอาเบอร์โทรก่อนพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปดครับผม
ไอ้บ้านนี้เจ้าเก่า
ให้พานิชเจ้าเก่าครับโอ้นี่ครับคัดเอาเลยคัดพิเศษมาแล้ว นี่ครับพ่อพันธุ์ นี่ละใครอยากได้รุ่นได้ก็โทรมาป่ะนี่ ตามนั้นครับผมนี่ บรรยากาศนัดนี้ครับ ยางมาสอบมือก่อน คือเป็นสีดำๆเป็นอะไร พ่อพันธุ์บ่บัดนี้
พ่อพัน
ห่วยเล่นของเถิกละบัดนี้
ของแท้
เออ
แท้มึงเนี่ย
ของแท้ครับ
เออโอ้ยเมื่อน่ะเขาโทรมาเติบแต่ว่า
ตาหมี
ขายก่อน
ขายก่อนอีก
โคมน่ะ
โอ้ค่าแห้ง
อีหลีหมด
อุ้ยเอา
ชุดนี้
เอาหมอน
ให้อีกก็ได้ว่าแต่แม่ลูก
ตาหมีนี่ละ <coughs> รูปรอครับตาหมี โอ้พอพันเปิดราคาไว้
สองหมื่น
สองหมื่นพอดี ห่วยต่อเอาเด้อบ้านนี้ เบื้องหนังเบื้องหนัง
หนังควานไปเลย
ตาหมีพร้อม หนังหนาพร้อม เปิดไว้สองเต็มเต็ม ต่อรองเอาพี่น้องไปหาพอพันอยู่ งัวก็สิประมาณปีนี่บ่
ปีนี้น้อย
ปีหน่อยๆแต่ว่าหนังปฏิโทคือคักเลยตาหมีพร้อม สมเก่งอีกได้แบบนี้
เติบตัวเนี่ย
เขาท่าอยู่ เบิ้งเล็บเบิ้งเล็บ เบิ้งเล็บเบิ้งลึงนี่ครับ
บอกดีกันนะ
เอ้า ใครอยากได้รุ่นนี้นะครับผมสองหมื่นพอดี บายเบิ้งพ่อบายเบิ้ง <laughs> สองเพียงเพียงต่อเอาเบิดมือเบิดขึ้น หนังหนาซาใหญ่ดี โอ้เขาทาตาตูพร้อมนี่ จับได้บายได้
ไปได้
อ้าวหนังหนาๆแบบนี้ครับสองเต็มโทรมาเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
ศูนย์ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ครับผม
ตะการนะครับผมนี่ละ
การ เฮ้ย
ลูกไส้ไปนะครับตัวนี้
ตัวนี้ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต เมืองเหนือเมืองหนังเอา หนังดีครับ เหลือตัวเดียว เอามาเอามายักตัวครับ
เหลือตัวเดียวมันจะ
เหลือตัวเดียวเลย แม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
บ่พัน
หันหน้าแม่บักละ เหลือตัวเดียวแขนแขน <laughs> พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์จักบาทละบัดนี้
สามสิบเจ็ดหลอด
สามสิบเจ็ดร้อย ลูกซี่ไล่ตัวนี้ สายเลือดร้อย เหลือตัวเดียว
โอ้ย
ขายดีแห้งครับรุ่นนี้
เอาอยู่พอ
สามสิบเจ็ดร้อย ก็ไปป่นเอาอยู่ขอกวัดมันมา
สอง
สองตัวนี่เจ้าบาทตัวละเจ้าบาท
ตัวละหกพันเก้า
อืมโอ้ จมูกก็โด่งคักแน่แท้ ตาตุบตุบจมูกโด่งแห้ง แม่พัน เปิดไว้
หกพันเก้าเฮ้ยเจ็ดพันเก้า
หกพันเก้า เจ็ดพันเก้าตัวนั้นเด้
หกสิบห้าร้อย
หกสิบห้าร้อยพอพัน ตัวนี้เจ็ดพันเก้าตัวนี้ สองพันเก้าวะ คือเท่าไหร่
สามสิบห้าร้อย
สามสิบห้า เพื่อมีผู้มักอยากได้ครับหนึ่งสองสาม แต่รุ่นจิ๋วเลือตัวเดียว <coughs> รุ่นจิ๋วเลือตัวเดียวครับ อ้าวใครอยากได้โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่
เก้าสองหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่
ครับ
ตาการ
ไวไฟเท่านี้นะ
หวยไฟเฮ้านี่ครับผมรุ่นนี้ขายดีแห้ง เกาหัวยอกๆนี่ <laughs> เกาหัวยอกๆเลย โอ้ขายดีแห้ง ขายดีขายดีนี่ครับตามราคาตามสภาพนะผม โอเคเอานี่ละใครอยากได้ก็โทรมา มาโอนอัวทางงัวไทยแล้วครับบัดนี้ เป็นยังไงทางงัวไทยเฮ้อ ชีพูนชีเบ้ทางพูน แม่กับลูก โอ้ย มาหาแม่แม่ลูกก่อนบัดนี้หัวโลนพร้อม
แม่ แม่หัวโลนว่า
โลนมาหาไผ่ไม่แล้วครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่
แม่น
เปิดราคาไว้
หมื่นสี่พันเก้า
อืมฟังบ่ผิดตัวบาทนี้ หมื่นสี่พันเก้าร้อย
ครับ
เบิ่งแม่ครับ หัวโลน สูงกับประมาณร้อยสามสิบนี่ละ
เออประมาณนั้น
อีละอันไหนแม่อีละนี่ครับเห็นแต่ลูกสาวเห็นแต่ดาก แม่ลูกลูกตัวเมียเนี่ยแม่บอกแม่บอก แม่ลูกหมื่นสี่แค่นั้นครับหมื่นสี่พันเก้าร้อย
แม่น
ต่อรองได้อีกจังหน่อยอยู่
ต่อรองได้อีก
โอ้เขาไทยแล้วครับไปหาไปเลี้ยง
ลูกแรกลูกแรก
บ่ต้องไปรุ่นยากได้ลูกตัวแม่มาพร้อม
ว่าลูกแรก
ลูกตัวแรกลูกตัวแม่
ว่า
อีกเดือนสองเดือนกับผสมไม่ได้แบบนี้ใครก็ซื้อแม่สาวหน่อยอยู่
แม่น แม่นแม่นได้สองตัวไปโหลดนะ
เพราะว่าอีกบ่โดนนี่เดือนเลี้ยงอีกเดือนสองเดือนก็ขึ้นสมไม่อีก
เออ แม่น
มันสิไหวกว่ากันใครก็ซื้อแม่สาวน้อยๆครับ
ยืนหัวเบาดีต่อลูกมัน
ยุกดียุกดี เนี่ยได้ตัวแม่พร้อมเนี่ยเขายอกๆอย่างเงี้ย มันดีอย่างหนึ่งซื้อแม่ลูกครับเพราะว่ามันได้สองตัวแล้วก็แม่มันก็ขึ้นไว้
แม่น แม่น
ท่านซื้อแม่สาวรุ่นๆอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็บ่ได้สมง่าย
เออ
เอาแน่นี่ง่ายกว่าเอ้าโทรมาเบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้า
สามสองเก้า
ครับ
มีรถรับส่งเนาะ
อ่าพี่รถรับส่งครับ
มีรถเคลื่อนที่ให้ ก็ตามระยะทางล่ะซอยค่ารถกันไปค่าน้ำมันกันไป
คุยกันได้คุยกันได้
คุยกันได้หมื่นสี่พันแค่นั้นครับเก้าร้อยโทรมานะครับผมโอ้ ลูกตัวแม่แม่กับตัวแม่ เอ้า
ข้อมูลของนี่มัน
ถ้าพ่อใหญ่ไปใส่นอวานี่ขี่เปื้อนเสือแล้วเบิดกับพ่อใหญ่ เอาว่าฟังครับ งัวยังว่าสนเข้า จะว่าละพ่อเนี่ยนี่ แปดสิบเจ็ดร้อย แปดพันเจ็ดร้อย พร้อมใส่งานตัวนี้ ต่อรองอีกจักหน่อยก็ไปใส่งานรถ <laughs> แปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดร้อยได้บ่ครับวะ โอ้แปดสิบเอ็ดบ่ได้ <laughs> พอเรายืนซ้อมเหมือนกันอยู่ทางนี้แปดสิบเอ็ดได้บ่บ่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับแปดสิบเจ็ด โอ้นี่ครับบัตรสีเสื้อสนเข้าไปพร้อมได้นี่ มันสิพลาดแล้ว <laughs> ครับผม เบอร์โทรผมมีเนาะเนาะ ไม่ได้ใส่โทรศัพท์ต่อรองเอาพ่อต่อรองเอายืนพิจารณาอยู่ทางนั้น นี่ครับง่ายดีอยู่เด้ แปดสิบเจ็ดร้อยนะครับใครอยู่ ต่อรองเอาเบิ่งจักเล็กจักน้อยนะครับก็ได้แบ่งกันไป
ถ่ายเด้อถ่ายความงามแม่นี่นี่
โอ้ ของงามตัวนี้
ของงามของสวย
หัวโลนอีก
หัวโลนหนังหนาหนา
แค่บาทได้
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
เปิดไปเบาๆ
หัวโลนพร้อม
อ่า
โอ้ หน้าตาดี
ตาดี
เรียบโตดีนะครับเบิ้งเกือบเบิ้งเรียบ
แขนขาดีไม่มีตำหนิ
แม่สาวสวย
แมน
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยราคารอง
หางมันขึ้นยาวแต่หางมันเลย
หางอยู่ เป็นผัวสวยงามเหลือเกิน
คักคักคักหาง
ได้สวย
ห่วย มันแถมปีงมาพร้อมบ่ <laughs> ปีงบ่เลย
อิจิอิจิมิมัน
บ่ของแท้ตัวนี้
มันแถมมันแถม
ของแถมของแถมเบื้องหน้าตา หมื่นสิบห้าร้อย อยากอยากสูงกับประมาณร้อย ร้อยเศร้าเศร้าหานี่ละ
อ่าบวกที่ดอกนิดนึง
ร้อยเศร้าหานี่ละ เอาใครอยากได้โทรมา
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
เบอร์เก่าเบอร์เดิม
เบอร์เข้าเบอร์เดิม
โทรมาโหลดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ละช่วงนี้กำลังพอซื้อพอขายกัน <laughs> ครับผมโอ้อ้าวพื้นที่หลายเกี่ยวเขาแล้วก็ไปเลี้ยง
สนอกสนใจ เออพ่อซื้อพ่อขาย เอาไปปล่อยเขาโทษพ่อยากเขาเนี่ย
ไปเกลือซอยกัน สุดยอดเลยช่วงนี้ แจม เออ ห้าพันบ่พ่อ
ห้าพันสี่
ห้าพันสี่เก้าสิบอีก
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท ค่ายาสูบมันละเก้าสิบบาทแล้ววะ <laughs> เออ
เพิ่นให้ห้าพัน
มีเงินสี่พันหา
หนีเนี่ยก็สิหนีอ่ะ
ห้าพันสี่เก้าสิบบาท
ยังไปกวนอยู่บาท
<laughs> อ๋อครับผมอ้าวหาพันสี่เก้าสิบตัวนี้ของพ่อเราเพิ่นต่ออยู่กับไก่แล้วล่ะตัวใหญ่เลยพ่อไอ้บาท
ตัวใหญ่หมื่นพัน
หมื่นพันโอ้สายขุนสายขุน ต่อรองเอาไปขุน ไปขุนไปเกลือต่อ ใหญ่ดีใหญ่ดี โอ้นี่ละเอาของใหญ่
จีน
งอจีนบ่พ่อ
จีนนี่หกพันบาทนี่
หกพันบาทซื่อๆ
หกพันบาทนี่ซื้อบ่มีหมื่นมีปลาย
โอ้ ของแท้
ของแท้แน่นอนเลย
ห่วยมันคือท้องอุ้งปุ่งดีแท้ เป็น <laughs> <laughs> ทองอุ้งปุ้ง
พันบาท
หกพันบาท
เออเราหกพันบาท
สายเลือดร้อยครับสูงร้อยร้อยสิบเส้นนี่บ่ โอ้
ได้แล้วเนี่ย
ทองอุ้งปุ้งเลย
ลงคู่มาแล้ว
ลงเต็มลงมาเต็มผู้แล้วเหลือตัวเดียวพ่อ
เหลือตัวเดียว
เอามาแยกตัวนั่นนี่
มาหกเจ็ดตัว
โอ้ขายดีตัวนี้ ขายดี
ขายดีขายดี
รุ่นหกพันนี่บ่
รุ่นหกพันนี่
ปาดนี่ครับขายหารุ่นนี้อยู่ครับขายดีพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
หกพันบาท
หกพันบาทต่อรองได้อีก
ลงมาแต่ผู้เมื่อวานนี่ เอาลงมาแต่ผู้เมื่อวานนี่บ่
เก็บมันเกาะอยู่
บ่เก็บยังเกาะอยู่ง้อภูเขา
หัวภูเขา
นี่ครับสายเลือดร้อยนะพ่อเรามักรุ่นนี้เอาเบอร์โทรไปพ่อ
ศูนย์หกสี่แปดสี่หนึ่ง
ศูนย์ยังนะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สามห้าหกห้า
สามห้าหกห้า
หงเจียมเหมือนเดิม
โค้งเจียมบ้านมาได้ไกลเติบเลย
ไกลเติบอยู่
รุ่นนี้ครับหกพัน
หกพันบาทต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
ของเจียมซื้อสิจัก
โอ้ยเป็นบอกประจำออกตลอดรายการ
ของเจียมรีสอร์ท
ของเจียมรีสอร์ท
ตั้งให้
ต่อไป
นี่ครับ
เออเดี๋ยวก็ดูให้สูงนะครับ
นี่ครับ อ้าวนี่แหละครับนี่แหละพระอยากได้ตัวนี้ก็ลั่นลุ่มเบิงพอพันอยู่ครับ งามของเราอยู่ครับ พอพันนี่ใช้เชื่องดี โหดีตัวนี้ โหดีแห้งตัวนี้ หนังหนาดีแดงคืนๆเลย กำลังชมกันอยู่ครับกำลังต่อรองกันอยู่ งามดีครับตัวนี้ก็ได้ อนาคตพ่อพันธุ์ กำลังคนกำลังลุ่มแซวเลยครับ <laughs> อนาคตพ่อพันธุ์ <laughs> เปิดใบยะบาทครับเปิดเปิดใบ อ๋อหมื่นสี่ ต่อรองเอาไปเลี้ยงครับผมหนังดีครับโดยรวมสีแดงเข้ม นี่ครับอ้าวรูปรอมาคือเอาตัวนี้ คล้ายกับทั่วดินเคลื่อนที่
แฟงแฟง
ถือหรือแพงเอาแดงไปก้อนง่องวะ
แฟงไรในงอยสิบสองตัว
สิบสองตัว โอ้สายเนื้อเหมือนเดิม
ใส่ไปเวียดนามนะ
ไปเวียดนาม เบาๆสิบสองตัว
สิบสองตัวพอแล้ว
ถือหรือแพง
แพง
เอาแดงไปก่อน
ไม่สีขาวก็เอา
สีขาวก็เอา
แต่ว่าอ้วนเด้อคันคนเองคันคนขาวคนดำเอาเบิด
ห่วยเอาแต่คน <laughs> ปาด แบบงามเลยตัวนี้บาทนี่ แม่สาว โอ้ยกดีขนาดเลย แม่นี่บาทครับ สองหมื่นพัน โตละ เบื้องหน้าตาครับสองหมื่นพัน โครงสร้างดีครับสูงดีแห้ง ส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับสี่สิบสี่สิบห้าคนละ แต่ว่าสี่สิบแน่นอนครับตัวนี้ สองหมื่นพันหนึ่ง เปิดไว้แม่สาว เครื่องดำ เครื่องดำดีพวกหางยาวแม่ก็คือกันบ่ครับ ราคาเดียวกันเลย
ยืนยืนในงัวประกวด
โอ้นี่ครับ โยกดีแห้ง เบื้องพ่วงหาง พ่วงหางลากเพื่อนเลย พ่วงหางเมืองไทยตัวละสองหมื่นพัน เบิ่งครับโดยรวม เพิ่นคัดมาแล้วเด้อครับเจ้าเนี่ยเพิ่นคัดพิเศษมาให้ งัวงามงัวเลี้ยงบ่มีตำหนิอีหยังครับงัวสาวสวยๆนิสัยดีพร้อม เนี่ยเบิ่งหน้าตา หน้าตา ยกคูจักบาทครับ
ฮะ
<laughs> เอายกคู
ยกคู่นี่ก็สิลดที่ให้จักหน่อยอยู่หรอก
รุดสีให้อยู่จักหน่อยอยู่
รุดต้นแปดพัน
เนื้อหนังแข้งขาเกือบเรียบดีเครื่องดำพ่วงหางยาวหนึ่งสี่ศูนย์บวกครับความสูง โดยรวมรุดสีให้จักเศร้าบาทอยู่แต่น้อย <laughs> เบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่ห้าศูนย์หกครับ
สี่ห้าศูนย์หกครับผม โอ้เขาท่าแห้ง แม่สาวหัวโล้นนะครับผมตัวนี้ โอ้ เขาท่า
ย่างดีครับยกดีครับ
ยกดีย่างดี หางยาว นี่ครับเปิดราคาไว้
ตัวหนาพันหาครับ
หมื่นห้าพันห้าร้อยครับแม่นี่ นี่ครับ เนื้อโตดีสูงดีครับร้อยสี่สิบ สี่สิบบวกครับผม เครื่องดำดี พ่วงหางยาวของแท้ครับเกือบลากเพื่อน โอ้หมื่นสี่พัน โอ้หมื่นห้าพันห้าร้อยลดราคาให้ก่อนเลยตัวนี้โอ้ หมื่นห้าพันห้าร้อยครับแม่สาว ยุกดีเครื่องดำดีพ่วงหางยาวหัวโลนพร้อม นิ่งไว้อีหลานิ่งไว้นี่ครับเบื้องหน้าตา
นี่ไปลูกใจใจงาม
หัวโลนพร้อมเนื้อหนังสีสัน โอ้หนังดีครับ ไปหารุ่นนี้อยู่นะครับผม แม่สาวหมื่นห้าพันห้าร้อย หัวโลนสูงร้อยสี่สิบ เบอร์เรื่องน้ำล่างดีนะครับโดยรวม เอาใครสนใจโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
ครับผม
อำเภอใดครับ
ตะการ
ตะการครับผมนี่ครับเบื้องหน้าตา
ขอบคุณครับ Sutthiwat ครับ
นี่ครับเนื้อหนังสีสันเกือบเรียบดี เกือบลืมเบอร์โทรศัพท์แล้ว <laughs> นี่ครับตัวนี้ อ้าวใครสนใจโทรมาครับแม่สาวสวยหัวโล้นครับผมตัวนี้ นี่แจ่มเลย มาแล้วครับบานนี้
แม่ลูก
แม่กับลูก
แม่นแล้ว
ลูกตัวถึก จักบาทพ่อ
เปิดไว้อยู่ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าร้อย โอ้สองหมื่นห้าพัน <laughs> ว่าแม่นเรามาฟังเราฟังอยู่ครับสองหมื่นห้าพัน
แม่นลูกสอง
ลูกตัวถึก นี่ครับแม่กับตัวแม่ <laughs> สองหมื่นห้าพันบาทครับหนังหนาดีครับ
ต่อรองก็ได้แข้งขารับประกันเบิด
โอ้ ยุกดี กำลังกินนมกันพอดีครับ
ลูกนะเหรอ
แม่ลูกลูกตัวถึกสองหมื่นห้าพันบาท แม่ก็ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดความสูง
แมนแมน
เนี่ยเบื้องหน้าตาแม่มัน ตาเสื่อยๆดีขนาดเนาะ นี่ครับ
ต่อรองได้
ลูกตัวถึกอ้าวใครสนใจโทรมาเมื่อไรพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
แปดสองหกแปด
แปดสอง
หกแปด
หกแปด
แข้งขารับประกันสิบห้าปี
รับประกันแข่งขาสิบห้าปี ท่านเกินนั้นเอามาจะขาหนึ่งบ่ <laughs> นี่ครับเอามาจะขาหนึ่งเนี่ยแล้วป่ะ <coughs> นี่ครับเบื้องท้าย แม่กับลูกเด้อพี่น้องสองหมื่นห้าพันไปหาแม่ลูกไปเลี้ยง ลูกมันใหญ่ก็ขายลูกมันก่อนครับผสมใหม่นะครับผมลูกมันยังน้อยอยู่นี่ครับรุ่นนี้ใหญ่ดีอยู่เด้ เนี่ยผมถือว่าพอเลี้ยงอยู่ ราคาสองหมื่นกว่าบาท สายเลี้ยงนะครับลูกมันก็ดีอยู่หนาดี
ลูกก็ต้องได้สองสามเดือนเนี่ย
ครับผมหนาดีแห้ง
เดือนกว่า
ข้างหลังนี่แม่นอยู่พ่อ
ตัวนี้ของหลานชายว่าเจ้ามันไปใส่บุญ
แถมบ่ พ่อแถมบ่ <laughs> แถมแถม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องตามสภาพตามราคาเก่าอยู่ครับตัวอ้วนกับ ดีตัวจอยกับแพงแต่ถือตามอันนี้ไปนะครับตามราคาเนื้อ โอ้วัยรุ่นวุ่นวายเฮา นี่ครับ
ไอ้วะ
<laughs> รูปรอเฮาโอ้
หัวลุ้นธรรมศาสตร์นี่
เขาอยากได้แหดิ
ลุ้นกันกับคน
ฮะแหบ่มีบ่แห
แหม
อยากได้แต่แห
นี่แล้วไผสิมาขายแหเนาะแนวหมู่บ่สั่งเอามาทนผ้าอีกวะ
ต้นไผ่แหดิแจ้งว่าพ่อแบบนี้
สามหมื่นแม่ลูก
แม่กับลูก แม่หัวโลด
หัวโลนลูกก็โลน
แม่บักใหญ่เลยบ้านี้
ว่าได้แต้มอะไร
สามหมื่น
สามหมื่นห้อง
สามหมื่นพอดี
เออห้องแม่ฟ้าห้องไงล่ะ
ห้องแบบฟ้าห้อง <laughs> ห้องแบบฟ้าห้อง
แล้วแต่มันสิลงไหน
สูงนี่ร้อยห้าสิบพุ่นละป้าด
สิลงต้นไหนกะยามัน
โอ้
ห้องแม่ฟ้าห้องเลย
<laughs> ห้องไว้ก่อนครับสามหมื่น
สามหมื่น
แม่กับลูก
ลูกแรกลูกแรก
ลูกตัวเถิกพร้อม
เออลูก
ครับ
ลูกภูลูกภู
ลูกผู้โอ้ แม่บักใหญ่เนาะเนาะ
แม่บอกใหญ่
เดินหนาพี่ไรบ่หรือมันดูดกันอยู่บ่
ได้ไหนเนาะ
มันกำลังดูดกันอยู่ครับนมกำลังโอ้เต็มเลย เนี่ยเบิ่งพวกหาเบิ่งไทย
ไปทายทั้งลูก
สามหมื่น
สามหมื่นห้อง
ห้องไว้ แล้วมันแต่มันสีโล่งพอแล้วป่ะนี่ครับ <coughs> แม่ลูกสามหมื่นได้พี่น้อง แม่บักใหญ่เลยเลยพี่น้องแม่เกือบเกือบร้อยห้าสิบหัวโลน ลูกตัวเถิก ตัวนี้ก็เป็นตะเลี่ยงอยู่ไผมักเด้อพี่น้อง
ตำนี้บ่มีรับกัน
ประกันตำนี้สิบห้าปี
สิบห้าปี นุ่มอยากได้ติ้งไปเฮ็ดเอา
เด็กได้ติ้งไปเฮ็ดเอา สร้างสีสันครับอันนี้ไผสนใจเด้อพี่น้อง
นุ่ม
โอ้เขาทาเนาะพอเนาะ
ว้ายว่ามันเหื่อนเดี๋ยวเออ
นุ่มเต็มเลยคุณ
ตายมันหน่อยนุ่มนุ่มงามว่าเป็นนุ่มใหญ่
เขาทาปานเรือ ดูดดีดูดดี ดึงยาวดี
อันนุ่มใหญ่คือตัวนั้นโมพานนะคือนุ่มใหญ่นะคือตัวนั้น
ตัวนั้นบ่ตัวนี้ตัวแถมบ่พอเรื่องไหน
เออตัวแถม
แค่บาทตัวแถม
ปวดจ้างของเพิ่นของเพิ่น
ของแถมของแถม อ้าวโทรมา
โทรมา ศูนย์เก้าสองหนึ่งเก้าเจ็ดสามหกสี่หนึ่ง
พอ
พอไหมหอยมาก
แห พอไหมห่วยมาก
เออโอเค
สารแหขายพร้อม
ร้อยโลส่ง
ส่งฟรีบ่
ว่าก็เติมซอยกันแน่นอนค่าน้ำมันเนาะ
เติมน้ำมันซอยกันอีก
ทนบ่มีแต่หมูสิเอาของกัน
เติมน้ำมันซอยกันพร้อม เช็คอันร้อยห้าสิบบ่ได้วะดิ สีสันบรรยากาศพี่น้องใครสนใจก็
โอ้ยงามงามงาม
โทรสอบถามต่อรองได้นะผม
ต่อรองไว้
แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับ
สนใจทักมาเลย
แม่บอกใหญ่ๆเลย
บอกเบอร์โทรเหรอ
ตามนั้นพี่น้องเอ้ามันหมานพ่อ